ก็มาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธปิงตี้ เอส พี มาในตอนตีรันหูกว่าจะกลับมา ตัวละครที่เรียกได้ว่ามาสู้กับถังซานซิวหลัวมาแย่งงาน จะมีความสามารถอะไรที่โดดเด่นบ้างนั้นสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธเดี๋ยวเราพาไปพรีวิวกันครับ อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับการรีวิว กายแท้วิญญาณยุทธปิงตี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกายแท้วิญญาณยุทธที่หลายๆคนเนี่ยต่างถามหาว่ามันจะมีไหมในสุดมันก็มา มันมาในตอนที่ rerun ครับแล้วก็มีกายแท้วิญญาณยุทธมาด้วยเสริมนะครับก็ถือว่ามาค่อนข้างช้าแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยคนใช้ปิงตี้ในการตีกระดูกมาค่อนข้างจะเนิ่นนานมากๆแล้วด้วยความสามารถในการเล่น stack เขาเรียกว่าน้ำแข็งเศษเสี้ยววิญญาณนะครับเศษเสี้ยววิญญาณน้ำแข็งต่างๆมัน buff ได้ดีและโหดมากๆครับเล่นดึงศักยภาพกับตัวทางด้านของอีห้าวไม่ต้องพูดถึงว่ามันโคตรจะดีเลย buff สวย buff โหด buff แรงมากๆนะครับเลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นตัวละครที่ทุกคนต่างลังเลว่าจะเปิดระหว่างตัวถังซานซิลหลัวกับปิงตี้ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของทางด้านกายแท้วิญญาณยุทธกันสักหน่อยเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ ก็จริงๆเนี่ยอาจารย์ว่าจะทำคลิป ท้าคนชนสองตัวละครถังซานซีโร่กับปิงตี้เหมือนกันแต่ถ้าขอคิดโดยที่ไม่มีค่ากายแท้วิญญาณยุทธไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โดยสามารถกายแท้วิญญาณยุทธของทางด้านของปิงตี้หรือว่าจักรพรรดิน้ำแข็งเนี่ยเปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สี่หรือทักษะวิญญาณที่แปดจะใช้งานกายแท้อัตโนมัติระหว่างที่เปิดกายแท้อยู่แล้วนะครับความเสียหายสุดท้ายจากทางด้านของ เขาเรียกว่าผลึกน้ำแข็งเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบชั้นของความเย็นในสนามนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ใช้งานกายแท้อยู่เนี่ยความเสียหายจากจักรพรรดิน้ำแข็งเนี่ย ต่อเป้าหมายจะ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่เป้าหมายเนี่ยถูก แช่แข็งอยู่นะครับหรือว่าถูกความหนาวเหน็บอยู่นั่นเองทุกๆสิบชั้นเนี่ยรวมความเย็นเนี่ยจะเพิ่มความแรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับในแต่ละไฟลุงนะ starter ให้กับเราเนี่ยสามสิบ สามสิบ แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้สิบชั้นแล้วก็จะกลายเป็น หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบอกเลยว่า stack น้ำแข็งมันเยอะมากๆนะครับยิ่งเล่นกับตัวของทางด้าน วี ห้า stack ยิ่งเร็วยิ่งแรงและมันเพิ่มขึ้นง่ายมากๆดังนั้นกายแท้เนี่ยสี่ไฟลุงเนี่ยโดดเด่นสุดๆไปเลย ทักษะกายแท้นะครับ หนาวเหน็บนะครับ ก็คือสร้างความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมด หลังจากนั้นเนี่ยจะเปิดใช้งานกายแท้แล้วเนี่ยค่าความแรงทักษะของ skill วิญญาณนี้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับแต่ละรอบในสนามที่เราเล่นไปนะครับ ทักษะวิญญาณนี้สามารถปลดปล่อยได้เมื่อ อยู่ในสนามความเย็นสุดขั้วหรือว่าแช่แข็งนะครับ ก็คือมันจะปล่อยเรื่อยๆ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขต้องติดแช่แข็งหรือว่าอยู่ในสนามเย็นสุดขั้วเท่านั้น ออปชั่นวงแหวนนะครับ ก็ หกแสน ปี หลังจากกายแท้เปิดใช้งานค่าความแรงทักษะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆรอบของสนามนะครับ แล้วก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็น สองล้านปีนะครับ ที่มากที่สุดก็คือเป็น stack ของเขานั่นเอง คืออ่าน้ำแข็งเนี่ย หากการโจมตีทักษะกายแท้จะเพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดในรอบๆนี้นะครับ เรียกได้ว่ากายแท้ก็ไม่ได้ไม่ได้เบาเลยอ่ะ กายแท้ก็แบบ เรียกว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวหลักนะครับ ดูน่าสนใจมากๆ อืม ทางด้านของตัว ออร่าแห่งกายแท้ครับ ออร่าแห่งน้ำแข็งนะครับ ในสนามเรานะครับ จักรพรรดิน้ำแข็งเนี่ยอยู่ในสถานะเย็นสุดขั้วนะครับ จักรพรรดิน้ำแข็งจะได้รับมหาน้ำแข็งสุดขั้วและความเสียหายทักษะในร่างกายแท้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดแสนปีสามไฟลุงนะครับ พลังน้ำแข็งเพิ่มความเสียหายทักษะของกายแท้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองล้านปีนะครับ ทุกหน่วยในความเย็นสุดขั้วนะครับ เอฟเฟกต์ ของมหาน้ำแข็งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นการที่ทำให้ปกติแล้วเนี่ยมันจะแรงแค่ตัวของน้องเอง แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ถ้าหากว่าเรา นำทางด้านของ ผลึกน้ำแข็งเนี่ยมาเสริมกายแท้ได้ ก็คือมันทำแบบนั้นเลย ทำให้กายแท้ตีแรงเพิ่มขึ้นตามผลึกน้ำแข็ง เหมือนตัวน้องที่แรงอยู่แล้ว กายแท้ก็ยิ่งเสริมแรงขึ้นอีก สุดยอดสุดกล้วยไปเลย เดี๋ยวไปลองใช้กันดูดีกว่า อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่ามันเล่นคู่กันแล้วมันอร่อยเหาะ เรื่องของ stack เนี่ยมันจะเก็บเก็บได้เร็วได้แรงมากๆ แล้วก็การเล่นช่วงหลังเนี่ยการ auto กายแท้มันจะใช้ไวใช้เร็วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู แต่ว่ามันต้องถึง turn น้องได้เล่นก่อนอะ มันถึงจะเห็นผลึกน้ำแข็ง ช่วงแรกมันเป็นช่วงกายแท้เปิดฟรีนะครับ ว่าอีหาเปิดมามันจะใช้กายแท้เลยถ้าไม่ดึงอาอินด้วย นี่ครับเห็นไหมจะมีลูกน้ำแข็งขึ้นครับเห็นไหมลูกน้ำแข็งคล้ายๆโยธิมะนี่ อันนี้มีสี่ stack อันนี้สามารถเปิดได้นะครับ ฟังก์ชันในอนาคต เราจะเห็น buff ได้เยอะขึ้น เราจะได้เห็นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่าปุ๊บ มันจะมีน้ำแข็งด้านบนเห็นไหมแล้วก็จะเป็นหยดน้ำค้างที่เป็นอยู่บนสุดครับมาหาน้ำแข็ง ก็คือเรา จริงๆต้อง buff นะอ่ะ buff ซะหน่อยละกัน อ่ะปิงตี้ใช้งานกายแท้ครับ คือมันเป็นทักษะที่เล่นร่วมกันครับไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมปิงตี้มันถึงใช้ได้แบบใช้ทักษะร่วมอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นสังเกตไหมครับว่า ตัวทางด้านของ ทีมเราอะ ไม่ใช่ทักษะเลยนะครับนี่ ปุ่มปุ๊บเห็นไหมเพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าชั้น เล่นเล่นกับ อี ห้ามันยิ่งเพิ่มเร็วครับ แล้วก็กายแท้เราไม่ตีเลย จำได้ว่ามันมีเงื่อนไขการ การใช้อยู่ แล้วก็แหวนแปดของตัวเสี่ยวไปเหมือนจันจะยังไม่ได้ทำลงช่องเนาะ เนี่ยครับมันจะเป็น combo ที่เอาไว้เล่นกับกายแท้ครับแต่สังเกตว่ากายแท้ไม่ตีเลย แต่ว่ากายแท้จะเป็นเสริมแทนนะ ยี่สิบชั้นไวมาก อันนี้คืออะไร เหมือนทักษะมันมีเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งช่องหนึ่งสล็อต น้ำแข็งจะผ่านไป turn หนึ่งหนึ่ง stack เรื่อยๆครับยิ่งเล่นไปเรื่อยมันยิ่งแรงอารมณ์คล้ายๆถังห้าวอ่ะที่มันจะเก็บ stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นอ่ะ เราก็จะเล่นแบบทรงประมาณนั้นแหละ อ่า เห็นปะมันก็จะเก็บน้ำแข็งเร็วๆแรงๆขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นไหมชาร์จไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้แล้วก็กายแท้จะตีต่อเมื่อเราอยู่ในการแช่แข็งครบ stack ถ้าจำไม่ผิดเหมือนครบ stack น่าจะประมาณสี่สิบมั้ง ถ้าจารย์จำไม่ผิด auto ไปก่อนแล้วกัน เหมือนสี่สิบป่ะที่มันจะเป็นมันจะโดน freeze อ่ะ มันจะมีเป็น อะไรนะกลายเป็น พื้นที่น้ำแข็งอ่ะน่าจะสี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจว่า stack เพิ่มเติมจากพวกกระดูกฟิวชั่นมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะสี่สิบครับ เนี่ยเห็นปะแล้วกายแท้ตีปุ๊บบุ่มเห็นไหม กายแท้จะตีก็ก็ต่อเมื่อมันติดเป็นน้ำแข็งถ้าเป็น พี วี พี ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะเป็นเยือกแข็งเห็นไหมเป็นคลื่นน้ำแข็งรอบตัวละครครับ มันถึงจะยอม จะยอมแบบยอมยอมตีด้วยทักษะวิญญาณอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงตูนะครับน่าจะตีตลอด กายแท้ไม่ได้เป็นกายแท้ระยะเวลานะครับเป็นกายแท้ที่อยู่ตลอดดังนั้นปิงตี้ต้องเป็นกายแท้ตัวท้ายที่ออก ปรับไป ตี เนี่ยอ๋อตีตลอดครับเนี่ยเห็นปะโคตรเท่เลยช่วยตีตลอด นี่เออต้องติดเยือกแข็งสี่สิบชั้นก่อนก็จะตีเป็น damage ต่อเนื่องตลอดตลอด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธน้องปิงตี้เนี่ยบอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากๆนะครับเห็นไหมว่าเมื่อกี้มีจอมีน้ำแข็งมาเกาะเออเรียกว่าหนาวเย็นมหาเย็นนะครับมันคือทำงานแล้ว อันนี้เนี่ยยังไม่ยังไม่มีมหาเย็นแบบสุดขั้วนะเพราะว่ายังไม่ยังไม่สางไฟลุง มันจะมี stack เป็นของตัวเองเพิ่มอีกหนึ่งอันที่ออร่าแห่งกายแท้ด้วย ก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจช่อง WineNight Gamer กันด้วยหากแปลตรงไหนผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหากทีนี้ขอตัวลาไปก่อนกูรักแฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกดโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer กันด้วย มีคำถามอะไรไง คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ